มาริวัน เธอเคยสงสัยไหมว่าสรุปฉันเครียดเนี่ยใช้คำไหนดี อ่ะวันนี้ในการมาดูเลยค่ะ มาดูคำแรกค่ะคำว่า stressed ไม่ใช่ stressed นะคะ อ่านว่า stressed ทหารค่ะ stressed stressed อีกคำค่ะ stressful stressful เอาทีละคำคำแรกก่อน stress นะคะ คือใช้กับคนแบบเราตึงเครียดนะคะ เราจะใช้คำว่า I am stressed I am stressed มาดูตัวอย่างเพิ่มดีกว่าเพิ่มความเข้าใจ verb นะคะที่ใช้กับคำว่า stress เนี่ย ใช้ได้ตั้งแต่คำว่า feel am หรือคำว่า became ก็ได้นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ เคยรู้สึกเครียดไหมคะ เวลาที่จะมี present มาเนี่ยอ่ะเราเป็นภาษาอังกฤษว่า I feel stressed about my upcoming presentation อ่ะพูดตามค่ะ ฝึกไปด้วย I feel stressed about my upcoming presentation. Feel stressed about คือเครียดเรื่องอะไรนะคะ I feel stressed about my upcoming presentation เป็นไหมคะ เวลาที่ทำงานก็สนุกดี แต่พองานเยอะปุ๊บเริ่มแล้วค่ะ เริ่มเครียดอ่ะเริ่มเครียด I became stressed after receiving a lot of workload พูดตาม I became stressed after receiving a lot of workload นั่งทำงานอยู่ในมุมแบบขมุกขมัวแบบว่า โอ๊ยเพื่อนก็ถามว่าแกเป็นอะไร แกฉันเครียดเพราะว่าแบบ deadline นะแก เราเป็นภาษาอังกฤษว่า I'm stressed because of the deadline. I'm stressed because of the deadline. โอ้แก deadline มันทำให้เครียดอ่ะเวลาที่เราแปลนะคะ ไม่ใช่เราต้องแปลว่า ฉันรู้สึกเครียด เพราะว่าวันกำหนดงานนะคะ มันจะเป็นภาษาแปลค่ะ ให้เราเข้าใจประโยคนี้ตามสิ่งที่เราพูด เราพูดยังไงคะ I'm stressed because of the deadline. โอ้ deadline มาแล้วแก ฉันเครียดเหลือเกิน อย่างเงี้ย นี่คือ I'm stressed because of the deadline โอเคนะคะ มาดูอีกคำหนึ่งคือคำว่า stressful นะคะ stressful เนี่ยใช้อธิบายแบบเหตุการณ์นี้ หนังเรื่องนี้ข่าวแบบนี้มันเครียด เนี่ย คือใช้คำว่า stressful ได้เลย มาดูตัวอย่างการใช้ค่ะ ตอนเช้ารถโคตรติดเลยอะโอ้โห เครียดมาก ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า The traffic this morning was really stressful ใช้คำว่า was มาเล่าตอนเช้า The traffic this morning was really stressful. อืม โอเค ใครเป็นอย่างนี้บ้างพูดตามอีกรอบหนึ่ง The traffic this morning was really stressful. โอเค ใครที่มีแบบน้องหมาน้องแมวแล้วน้องหมาน้องแมวไม่สบายค่ะ โอ้โห การจะดูแลน้องหมาน้องแมวไม่สบายมันเครียดนะว่าไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเขาพูดไม่ได้อืม Taking care of a sick pet can be stressful. Taking care of a sick pet คือการดูแลน้องหมาน้องแมวที่ป่วย can be stressful ก็คือแบบมันเป็นอะไรที่เครียดได้เหมือนกัน มันเป็นอะไรที่เครียดได้เหมือนกันเนี่ย คือคำว่า can be stressful. Taking care of a sick pet can be stressful. อีกรอบ Taking care of a sick pet can be stressful. อีกหนึ่งประโยคนะคะ เคยแต่งงานหรือยังคะ <laughs> การวางแผนการแต่งงานเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเครียดเนาะ จะชวนใครบ้าง จะต้องมีอะไรบ้าง เอากี่โมง เอาใครมาบ้าง แอบเครียดเนาะ ดังนั้นสามารถเล่าได้ว่า planning a wedding is often stressful. Planning a wedding is often stressful. อีกรอบพร้อมกัน Planning a wedding is often stressful. Planning a wedding is often stressful. เป็นการเล่าแบบ fact เป็นข้อเท็จจริงอะ่ะโอ้การวางแผนการแต่งงานใครไม่เครียดบ้าง เขาก็เครียดกันทุกคนเนาะ Planning a wedding is often stressful. Planning a wedding is often stressful. เย้ ตอนนี้ทุกคนก็ใช้คำว่า stress กับคำว่า stressful ได้แล้วพาก็มีหนึ่งคำถามทดสอบความเข้าใจ ลองตอบสิว่าจะเอา stress หรือ stressful เคยไปร้องเกะกับเพื่อนไหมแล้วเราต้องไปนั่งฟังมันอะ <laughs> เราสามารถเล่าสนุกสนุกๆได้ว่า After hearing you last night, I feel beep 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 stress หรือ stressful เติมกันมาได้เลย